กงมีการประท้วงอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมฮ่องกงมีการประท้วงแต่ว่าประท้วงครั้งนี้ไม่ได้ประท้วงรัฐบาลกลางหรือรัฐบาลท้องถิ่นเป็นการประท้วงผู้ค้า จากจีนแผ่นดินใหญ่ ที่ข้ามฟากมาซื้อของในฮ่องกงซื้อของที่บางชิ้นไม่มีขายในจีนแผ่นดินใหญ่บางชิ้นขายอาจจะราคาสูงเกินไปมาซื้อของถูกหรือของที่หายากข้ามชายแดนกลับไปขายในจีนแผ่นดินใหญ่ซึ่งบอกว่าบรรยากาศแบบนี้มันมีให้เห็นแล้วก็มีให้เห็นบ่อยครั้งนักมีให้เห็นจนกระทั่งกลายเป็นสิ่งที่น่ารำคาญสำหรับคนฟากฝั่งของฮ่องกงจนกระทั่งมีการประท้วงขึ้นมาว่า อย่าทำแบบนี้เลยพวกเราไม่สามารถใช้ชีวิตเป็นปกติได้นี่คือภาพของการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วก็ผู้ประท้วงนะคะที่จริงๆแล้วเนี่ยมีไม่เยอะหรอกแต่ว่ามาเนี่ยมาเพื่อที่จะตั้งคำถามว่าทำไมถึงมีการปล่อยให้ผู้ค้าขายจากจีนแผ่นดินใหญ่ข้ามมาซื้อของที่ฮ่องกงสุภาพสตรีรายนี้เป็นนักศึกษานะคะส่วนใหญ่จะอายุ 20 กว่าๆ มาเพื่อที่จะบอกว่าผู้ค้าเหล่านี้เนี่ยมาทำให้ ชาวบ้านชาวช่องเนี่ยไม่สามารถใช้ชีวิตเป็นปกติได้แล้วก็สร้างความน่ารำคาญคุณผู้ชมลองนึกภาพนะคะภาพตาม ด่านตามชายแดนเนี่ยที่ มีการขนข้าวขนของกันเยอะๆแน่นอนว่าคนในบริเวณนั้นก็จะได้รับผลกระทบจริงๆแล้วเนี่ยในหลายๆประเทศในแถบเอเชียเนี่ยก็จะมีอย่างนี้บ่อยครั้งแต่ว่าเกิดการปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ใช้ก๊าซน้ำตาแล้วก็สเปรย์พริกไทยนะคะเพื่อที่จะทำให้ผู้ประท้วงนั้นสลายตัวไปในที่สุดแต่ว่าก็มีผู้บาดเจ็บแล้วก็มีที่ถูกจับกุมไปเนี่ย3 ราย แน่นอนว่าเมื่อเกิดการปะทะกันในลักษณะนี้ก็มีกระแสต่อต้านการ ประท้วงนะคะบอกว่าดูสิเนี่ยตั้งแต่ประท้วงคราวที่แล้ว เมื่อปลายปีที่แล้วจากเดิมที่ไม่มีวัฒนธรรมในการประท้วงเลยชาวฮ่องกงประท้วงไม่เป็นเพราะว่าไม่เคยมีการประท้วงกันมาก่อนแต่ครั้งนี้เนี่ยอะไรก็ประท้วงคิดดูแล้วกันว่าแค่ คนผู้ค้ามาขนของ ก็ยังมาประท้วงก็เลยมีกระแสตอนนี้กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในสังคมฮ่องกงนะคะว่า ดีไม่ดีควรประท้วงไม่ควรประท้วงเรื่องใหญ่ไม่ใหญ่พอก็เป็นสิ่งที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักค่ะอีกเรื่องหนึ่งปิดท้ายกันสั้นๆก่อน